มองมอง ดับแล้ว
พี่ พี่ออกจากเดอะมอลล์บางกะปิใช่ปะพอมาถึงอีกนิดเดียวแล้วแยกลำสาลีเลยมาฝนไม่ตกเลยแล้วตรงนั้นตกหนักหนักหนักปุ๊บมาตลกมากอ่ะ
ไม่จ่ายค่าไฟแล้วจริง
โอ้หนักมากอะเมื่อวานอะ
มุมนี้ไม่สวยใช่ตกหนัก
บ้านจะถล่มอะ
ถ้าสูงกับบีก็อยู่ในเฟรมเดียวกันไหมอ่ะ
ถ้าเป็นเนสอยู่คนเดียวอย่างนั้นนะเจ็บ
ตาสูงตาสูงต้องถ่ายสองทีมาต่อกัน
มีไฟฉุกเฉินไง มันไม่น่ากลัวอะไรหรอก ถ้าบ้านต่างจังหวัดนะที่นครอ่ะ
หลังคา
ปุ๊บหมดเลย
แล้วก็นานด้วยกว่าจะมา
มองไม่เห็น
อ๋อ
มองไม่เห็น
ๆตกใจ
นานต้องโทรตามด้วย
อะไรนะ
นานกว่าจะติดอ่ะ
ใช่
ออกไป
ต้องหาเทียนเตรียมมา
ไม่นานเลยตามช่างไฟฟ้า
โทรตามช่าง
เออนานตามช่าง
เดี๋ยวนี้อุ่นใจมันมีไอ้นี่ไงมีไฟฉายเนี่ย
อุ้ยแบตหมดขึ้นมา
ที่บ้านเมื่อก่อนหาไฟฉายไม่ได้เลย
แล้วมียัง
จุดใต้ดิ
หรือว่ามีแต่
แล้วไบร์ทไม่
นั่งจุดเทียน
โทรศัพท์
คิดเหรอที่ไบร์ทใช้อยู่เนี่ยเผื่อมันหมดแล้วพอเราใช้ไฟก็ดับ
มีแบตสำรองเออ
แล้วถามว่าชาร์จแบตสำรองไว้บ้างไหม
ช้าทุกวัน
อ๋อ
แล้ว power bank เปิดไฟไม่ได้เหรอ เป็นไฟฉายอะเฉยเฉย
เอา
หิวยัง
หืม
หิวยัง กินอะไรยัง
ไม่หิวอิ่มแล้ว
อ้าว
กินมาบ้าง
เอากลับ
ไม่
แล้ว
เว้ยเราหิว
อิ่มแล้วไม่ต้องให้แล้ว
เออ
ใช่เผื่อหิว
เพราะ เราเหมือนรู้คำตอบกันอยู่แล้วว่ายังไงไว้ก็เอา
ไปเขาเห็นอะไรคนไปเดินหาเลยมา ใช่ไหม
ใช่ เราต้องหยิบเล็กหยิบน้อย
ของคนอื่นไงตัวเองจะไดเอท
เอาหลายๆมุมเหรอ มุมไม่รอบมามุมนี้ล่ะ
มุมไม่ใช่ ไว้เดินมาที่ไหน
ผมวิ่งมาแล้ว
ไว้เดินมาที่ไหน
คุณบิ๊กมาแล้ว
เห็นเลขแบบนี้